วีระคาร์เซอร์วิสครับ ต๊าฟฝังเกลียวทองเหลืองน็อตรอกไทม์มิ่งนะครับ ใช้ทนทนเลยนะครับ ใช้จนเครื่องพังเกลียวยังอยู่นะครับ ฝาหน้าเครื่องรั่วซึมนะครับพร้อม ต๊าฟฝังเกลียวทองเหลือง น็อตรอกไทม์มิ่งนะครับ ทีเดียวจบๆไปนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับช่างที่เปลี่ยนสายพานไทม์มิ่งนะไม่ต้องผวา นะครับ ว่าว่าจะซวยนะ อันนี้ทนเลยนะฝังเกลียวทองเหลืองน็อตรอกไทม์มิ่งนะครับ ชุด O-ring ชุดซีลนะครับ เปลี่ยนหมดเลยนะครับฝาหน้าเครื่องรั่วซึมนะครับ ปั๊มน้ำวีโก้คอใหญ่ใส่ไปแล้วนะครับ ทนเลยนะครับ ซีลคอหน้าซีลคอปั๊มนะครับ O-ring ปั๊มโซล่า นะครับ ซีลแบบหัวฉีดแป๊บหัวฉีดนะ O-ring ปั๊มลมเบรก O-ring ปั๊ม power นะครับเปลี่ยนหมดเลยนะ ปั๊มน้ำวีโก้คอใหญ่อ่ะอยู่นี่ วีโก้แท้คอใหญ่นะใช้ทนทนเลยนะครับ อันนี้คอเล็กของเดิมนี่จะเป็นคอเล็กปั๊มคอเล็กนะครับ อันนี้คอใหญ่นะคอใหญ่ลูกปืนใหญ่นะเพราะว่าต้องรับน้ำหนักฟรีปั๊มนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส ฝาในเครื่องรั่วซึมนะครับมากันเรื่อยๆนะ อันนี้งานด่วนวันเดียวเสร็จนะครับวันเดียวเสร็จ อันนี้ด่วนพิเศษนะเร่งให้นะวันเดียวเสร็จ วีระคาร์เซอร์วิส ไปใช้ไม่อยู่อ่ะไม่เป็นไร โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สอง